การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่อาจเปลี่ยนอนาคตของกลุ่มเซ็นทรัล เมื่อบริษัทห้างเซ็นทรัลดีพาร์ตเมนต์สโตร์ HCDS ยื่นข้อเสนอซื้อกิจการห้างรีนาเซนเตในอิตาลีทั้งหมดจากบริษัท Central Retail คอร์ปอเรชั่น CRC ด้วยมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือราว เก้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ยังรวมการโอนหนี้ที่ค้างอยู่มูลค่ากว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท และนี่คือจุดที่หลายคนอาจยังไม่ทันเห็นข้อคำนึงที่ซ่อนอยู่หนี้ก้อนนี้มีผลกระทบต่อโครงสร้างทุนและทิศทางธุรกิจโดยตรง แหล่งข่าวจากตลาดหลักทรัพย์เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดเผยว่า CRC ได้แจ้งมติคณะกรรมการบริษัทเกี่ยวกับข้อเสนอซื้อห้างรีนาเชนเตโดย HCDS ซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ CRC เริ่มจากรายละเอียดหลัก ข้อเสนอซื้อขายกิจการห้างรีนาเชนเตนี้ครอบคลุมหุ้นทั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ CRC Holland บี วี บริษัทย่อยที่ถือรีนาเชนเตในอิตาลี มูลค่าของธุรกรรมคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าพันสามร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ยังยอมรับโอนสัญญาเงินกู้ Shareholder Loan ที่บริษัทย่อย CRC ให้รีนาเซนเตยืมไว้มูลค่าคงค้างณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านยูโร หรือกว่า ห้าพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาท CRC คาดหวังว่าจะได้รับเงินสดสุทธิหลังหักภาษีจากธุรกรรมนี้ราว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาท แต่แค่นี้ยังไม่หมด เงินจากการชำระคืนเงินกู้ ราว ห้าจุดสาม พันล้านบาทจะนำไปลดหนี้กับสถาบันการเงินขณะที่เงินจากการขายกิจการ เจ็ดจุดเจ็ด พันล้านบาท อาจกลายเป็นเงินปันผลพิเศษสำหรับผู้ถือหุ้นในอัตราประมาณ หนึ่งจุดสองแปด บาทต่อหุ้น และนี่ต่างหากที่อาจกลายเป็นประเด็นถกเถียงผู้ถือหุ้นจะได้ปันผลก้อนโตหรือไม่ ใครเห็นด้วยใครคัดค้าน เหตุผลเบื้องหลังการขายแนวทางกลยุทธ์ใหม่ของ CRC คือการหันไปเน้นลงทุนในไทยและเวียดนาม ตลาดที่มีโอกาสขยายตัวสูงกว่าอิตาลีและยุโรปในขณะเดียวกัน HCDS ต้องการบริหารธุรกิจห้างสรรพสินค้าทั้งหมดในยุโรปให้รวมเป็นหนึ่งเดียวกระบวนการทั้งหมดนี้ผ่านการพิจารณาอย่างละเอียดในประชุมกรรมการเมื่อ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกรรมการที่มีส่วนได้เสียไม่ได้เข้าร่วมเพื่อให้เกิดความโปร่งใส ฟังดูเหมือนขั้นตอนมาตรฐานแต่ความจริงธุรกรรมนี้ไม่ได้ยึดตามข้อตกลงธุรกิจเดิมบางฉบับระหว่าง HCDS กับ CRC หมายความว่าหลังการขายห้างรีนาเซนเตจะไม่อยู่ภายใต้พันธะทางธุรกิจหน้าที่เดิม ซึ่งอาจเป็นจุดที่นักลงทุนหรือผู้ค้าคิดต่าง กรรมการบริษัทพิจารณาแล้วเห็นว่าเป็นการจัดสรรทรัพยากรของ CRC ให้เหมาะสมที่สุดโฟกัสการลงทุนในตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเล็งเป้าหมายระยะยาวที่ไทยและเวียดนามซึ่งแข็งแกร่งทั้งโครงสร้างธุรกิจและโอกาสขยายสู่ประเทศใกล้เคียง ส่วนตลาดยุโรปรวมถึงอิตาลีมีแนวโน้มโตต่ำกว่าไม่คุ้มเสี่ยงบริษัทจึงไม่วางแผนขยายเพิ่มเติม ราคาขายกิจการสอดคล้องกับมูลค่าทางการเงินที่ประเมินโดยที่ปรึกษาอิสระใช้วิธีวิเคราะห์กระแสเงินสดปัจจุบัน ดี ซี เอฟ และเทียบกับบริษัทค้าปลีกชั้นนำอื่นในยุโรปเงินราว หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทหลังหักภาษีตั้งใจนำมาชำระหนี้สถาบันการเงินก่อนโดยช่วยลดภาระดอกเบี้ยและทำให้โครงสร้างเงินทุนแข็งแกร่งขึ้นเสริมความพร้อมในการกู้ยืมเพื่อขยายธุรกิจในอนาคตและยังจัดแบ่งส่วนหนึ่งเป็นเงินปันผลให้นักลงทุน แต่ก็มีประเด็นให้คิดหน่วยเงินจริงยังต้องรอดูผลหลังหักภาษีและผลการอนุมัติธุรกรรมโดยคาดหมายว่าจะเสนอจ่ายเงินปันผลให้ผู้ถือหุ้นหลังดำเนินแล้ว